เพื่อนๆ วันนี้จะพามาดูการเลี้ยงแหนของเล็กในบ่อซีเมนต์ค่ะ ปล่อยลงตรงนี้นะคะแบบนี้แป๊บเดียวขยายไวมากเลยรู้สึกว่าแหนจะชอบในบ่อซีเมนต์นะคะ ในนี้เลี้ยงปลาด้วยนะทุกคนแล้วก็แหนออกแดงๆแบบนี้ใช้ได้ดีมากได้เลยจ้าถ้าเกิดแหนมีสีแดงๆอย่างเงี้ยที่เขาเรียกว่าแหนแดงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
เก็บ
เอาทั้งรากขึ้นมาเลยจ้า วันนี้เราจะเอาไปทำปุ๋ยพืชสดแหนแดงพันธุ์นี้เรียกว่าอาซอลล่าไมโครฟิล่านะทุกคนอาซอลล่าไมโครฟิล่านะคะ เป็นแหนแดงทางการเกษตรใช้ได้ดีให้ปลากินทำเป็นปุ๋ยให้สัตว์ต่างๆกิน พวกกบไก่กุ้งนะคะ หอยก็ส่วนวันนี้เราจะเอามาทำเป็นปุ๋ยพืชสดกันเลยค่ะ
กินนะ
อันนี้คือใบมันเทศไต้หวันนะทุกคนเขียวสวยมากๆเลย ก่อนหน้านี้เล็กใส่ไปแล้วนะคะ นี่เป็นใบมันคือมันกินใบนะคะ นี่เราก็ใส่ลงไปเลย ปลูกใส่กระจาดด้วยไม่ได้ลงดินด้วยนะคะ
ด้วย
สวยงามมากๆเลย เราก็หมั่นเอาแหนมาเติมบ่อยๆนะทุกคนมันจะสวยได้ตลอดปลอดภัยด้วยนะคะ
เลย
ปลูกแบบนี้เนาะเด็ดกินได้ตลอด แล้ววันนี้เราจะเอาแหนมาเติมใส่นี่มะเขือปลูกใหม่ลงหกต้นนะคะ
ค่ะ
ทุกคนปลูกมะเขือไว้กินหกต้น
มีมะเขือคางกบ มะเขือเปราะ มะเขือยาว ยาวม่วง ยาวเขียว
ปลูกกินเองปลอดภัยที่สุดค่ะทุกคน วันนี้ก็เก็บแหนแดงมาทำปุ๋ยพืชสดใส่ลงทุกต้นเลยนะคะ แหนแดงอาซอล่าไมโครฟิล่าคือดีมากเลยทุกคนอย่าลืม
ค่ะ
เลี้ยงไว้นะคะ เลี้ยงไว้ในกระมังก็ง่ายมากๆแหนแดงมีโปรตีน
แหนแดง
สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นพืชจะชอบนะคะ เอามาใส่ได้บ่อยๆเลย
คลิปนี้แค่นี้
ก่อนนะแล้วมาเจอกันใหม่จ้า